สำหรับชาวราศีตุลนะครับทำบุญรวยนะในเดือนมิถุนายนนี้ทำแนวไหนดีนะครับนะไพ่ขึ้นมาเป็นเรื่องของการหยอดกระปุกนะครับเขาบอกว่าเจอตู้บริจาคที่ไหนเนี่ยก็หยอดไปนะแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยจะถูกจริตกับอะไรนะครับเดี๋ยวอาจจะฟังอีก2นะ2บุญนะครับอาจจะแมทช์แล้วก็เจอตู้ทำบุญก็หยอดกันไปนะครับเขาบอกว่ามูลนิธิอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวกับผู้หญิงนะ ผมก็แนะนำเป็นพวกมูลนิธิคุณปวีณาหงสกุลนะเพื่อเด็กและสตรีนะครับหรือแม้แต่พวกโรงพยาบาลหญิงก็ได้นะครับหรือว่าแม้แต่ บ้านพักฉุกเฉินเนี่ยที่เขาช่วยคนที่ประสบเคราะห์กรรมนะที่เป็นผู้หญิงและก็เด็กนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับชาวราศีตุลนะชาวราศีตุลเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณทำบุญแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของวิญญาณผีไร้ญาตินู่นนี่นั่นบางคนแบบแหมมีทุนทรัพย์ก็อาจจะ เขาเรียกอะไร เอาข้าวให้ผีเล่ร่อนบ้างโมโหทำยังไงล่ะอาจารย์นะก็ไม่ยากครับก็เหมือนเอาข้าวตักข้าวนะเหมือนที่เรากินเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะใส่จานนะใส่ชามมาแล้วก็แล้วแต่แล้วก็ปักธูปไว้แล้วก็เอาวางไว้หน้าบ้านนะครับนะก็อย่าลืมน้ำลืมอะไรนะครับนี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับนะหรือบางคนบอกว่าซื้อโลงได้ไหมจานได้นะครับถือว่าดีเหมือนกันนะครับ